ก็สวัสดีเช้าเรียกข้าว่าท่านอ๋องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเบนซ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะเบนซ์จะมาสอนวิธีการหาตำลึงสำหรับสายฟรีนะหายังไงให้ตำลึงบวกเพิ่มทุกวันนะครับ ดูดิว่าเบนซ์มี สองพัน ตำลึงใช่ไหมดังนั้นนี่เบนซ์ไม่เคยเติมเลยดูดิ วี พี ยังศูนย์อยู่เลยฮะ ตำลึงนะที่แรกเลยที่แบบหลักๆเลยนะครับคนจะรู้มาจากนี้นะคารวะเนี่ยอ่ะ เบนจะมาคารวะตรงเนี้ยเบนเป็นขุนนางหลักสามนะเบนจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบตำลึงทุกวันนะครับ ถ้ายศเราสูงกว่านี้เราก็จะได้เพิ่มอีกแต่ถ้าเรายศน้อยกว่านี้นะครับเราก็จะได้น้อยกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ก็ เพิ่มไปยศละสิบเองนะสิบตำลึงนะครับจากการคารวะตรงนี้นะ โอเคครับผมตรงนี้คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว จุดที่สองที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือตรงนี้นะครับ ไอ้คารวะเนี่ย แต่คือมันเป็นสายฟรีนะครับแล้วคือมันโอกาสที่มันจะติดคารวะหนึ่งร้อยเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้จากเนี้ยสิบ ตรงเนี้ยสิบบ้างตรงนี้ยี่สิบบ้างก็คือ ได้ขั้นต่ำนะครับจากการมาคารวะตรงอันดับเซิร์ฟเนี้ย ประมาณสี่สิบนะ ก็คือแบบได้แน่นอนนะครับเบนอะวันละร้อยแปดสิบเนาะ แต่คือเบนจะทำยังไงมันก็ยังขาดทุนอยู่อีกยี่สิบใช่ไหมล่ะถ้าเบนจะคารวะสำนักสองร้อยทุกวันนะครับ มันก็มานี่เลยครับในคุกนะ คุกเนี่ยคนปกตินะครับจะตีถึงแค่ด่านห้า เพราะว่าเอาแค่หัวใจใช่ไหมหัวใจแดงกับหัวใจชมพู แต่เบนตีถึงด่านเจ็ดเลยนะครับ ซึ่งด่านเจ็ดเนี่ยมันจะได้ตำลึงนะขั้นต่ำเนี่ยคือยี่สิบห้านะ คือแบบว่าเน้นเคยได้น้อยมากที่สุดคือยี่สิบห้านะครับแต่ไม่รู้ว่าต่ำกว่านี้มันจะมีคนเคยได้หรือเปล่านะ แต่แนะนำให้ตีถึงด่านเจ็ดนะครับผม เราจะได้มายี่สิบห้าตำลึงนะ ขั้นต่ำนะครับ แล้วถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยคือถ้าเราตีมาถึงด่านเจ็ดตีมาถึงด่านเจ็ดตีมาถึงด่านเจ็ด สะสมประมาณสี่วันเนี่ย พอวันที่ห้าเนี่ยเราก็จะสามารถตีได้ถึงด่านสิบนะครับ งงไหมก็คือเห็นไหมชื่อเสียงของผมเนี่ยตอนเนี้ยมี สี่พันเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม ทับ เจ็ดพันสามร้อย เนาะ คือผมอะตีถึงแค่ด่านเจ็ดแล้วก็เก็บไว้ไอชื่อเสียงเนี่ยตีถึงแค่ด่านเจ็ดแล้วเก็บไว้ตีถึงแค่ด่านเจ็ดแล้วก็เก็บไว้พอวันไหนที่ไอชื่อเสียงข้างหน้าของผมเนี่ยมันเท่ากับตัวหลังเมื่อไหร่อ่ะ ผมก็จะตีถึงด่านสิบไปเลยนะครับด่านสิบอ่ะเรามีสิทธิ์ลุ้นตำลึงได้ถึงสามร้อยตำลึงเลยนะ แต่ว่าผมแนะนำนะครับว่าให้เก็บชื่อเสียงเนี่ยจนเต็มก่อนนะค่อยไปตีเพราะถ้าบางทีอ่ะ เราเก็บไปใช่ไหมน้อยๆอ่ะไปถึงแค่ด่านสิบอ่ะ แล้วแบบเราแบบว่ามีไอเนี้ยไอชื่อเสียงเนี่ย ให้เราตีน้อยอ่ะเราก็จะไม่ได้ตำลึงนะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บชื่อเสียงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเต็มเท่าข้างหลังก่อนนะค่อยตีไปถึงด่านสิบ ไม่นั้นก็จะไม่ได้ของดีนะครับ แต่ถ้าบางคนที่เขาเลือกที่จะตีคุกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่า ไม่ตีวันหนึ่งอะ ไม่ตีหนึ่งวันนะครับ ไม่ตีคุกเลยนะ แล้วก็รออีกวันหนึ่งค่อยมารวบตีทีเดียวอะมันจะได้ตำลึงเยอะหรือเปล่านะ แต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ผมก็ยังไม่เคยลองนะ แต่ผมก็ใช้สูตรนี้มาตลอดนะครับ สูตรที่ตีถึงด่านเจ็ดเนี่ย คือมันได้แน่นอนไงครับ แล้วก็มีจุดอีกอันนึงที่ทุกคนเนี่ยชอบมองข้ามคือการค้าขายนะครับ นี่ คือผมค้าขายมาถึงด่านสี่สิบทุกวันนะครับ การค้าขายถึงด่านสี่สิบเนี่ยคุ้มมากเลยนะ มันใช้เหรียญในการค้าขายนะครับ ใช้แค่สองร้อยแปดสิบห้าเองมั้ง สองร้อยแปดสิบห้า เอ็ม นะครับ สองร้อยแปดสิบห้า ล้านนะ แต่ว่าแลกกับตำลึง ขั้นต่ำเลยนะที่ผมเคยได้นะครับ คือ สามสิบ นะครับ จากในนี้ แต่ถ้าได้สูงสุดจากการแบบค้าขายทั้งหมดเนี่ย คือ เก้าสิบ ตำลึงเลยนะ เห็นไหม ว่าคือกำไรผมบวกและ ตำลึงผมบวกและ แบบไม่ต้องเติมเลยนะ แต่หาตำลึงได้แบบชิวๆเลย อีกอันนึงนะครับ คือดันเจียนในตอนเที่ยงเนี่ย ไอมองโกเนี่ย คือผมตีได้ ตำลึงแบบทีละสิบบ้าง ยี่สิบบ้างอะไรเงี้ย ผมก็ตีทุกวันนะครับ มันก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะ แต่ส่วนแกวดันเนี่ย มันจะได้ตำลึงก็ต่อเมื่อเราลาดเท่านั้นนะครับ แกวดันผมเลยไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าคนที่ damage เยอะๆแล้วอ่ะ ผมว่าลาดแกวดันได้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ก็จะได้ตำลึงเพิ่มไปอีกนะครับผม โอเคครับผม คร่าวๆการหาตำลึงก็มีเท่านี้นะ ในเกมเรียกข้าว่าท่านอ๋องนะครับ นอกนั้นก็คงจะเป็นการเติมไปหมดนะครับผม โอเคครับผม สำหรับการมาแนะนำการหาตำลึงสำหรับสายฟรีก็มีเท่านี้นะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ